สวัสดีครับ เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กเฉลียวฉลาด ชาติเจริญ ในคลิปนี้เฉลยข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อคัดเลือกนักเรียนเข้ารับการอบรม ค่ายหนึ่ง สอวน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำถามข้อที่ ยี่สิบเจ็ด กำหนดตารางขนาด เจ็ดคูณเจ็ด ดังรูปจงหาจำนวนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดที่สามารถสร้างขึ้นได้โดยการลากเส้นตามแนวเส้นในตาราง โดยที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเหล่านี้จะต้องไม่มีช่องสีดำใดๆอยู่ภายในเลย การนับจำนวนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราจะแจงนับตามบริเวณต่างๆของตาราง เจ็ดคูณเจ็ด เริ่มต้นนะในบริเวณสีเหลืองอันนี้จำนวนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากในบริเวณนี้มีจำนวนเท่ากับแนวนอนมีเส้นตรงสามเส้น เลือกมาสองเส้นจากสามเส้น แนวตั้งมีเส้นตรงทั้งหมดแปดเส้น เลือกมาสองเส้นจากแปดเส้นนะจับคูณกันก็จะได้จำนวนสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมด สามเลือกสองคูณแปดเลือกสองนะ สามเลือกสองนะคำนวณแล้วเลขสามนะแปดเลือกสองก็ยี่สิบแปดคูณกันได้แปดสิบสี่นะแล้วก็ตรงนี้แนะนำนะ การนับจำนวนวิธีนั้นนะนะมีหลายวิธีในคลิปนี้เป็นวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งอยู่ในคลิปหมายเลขหนึ่งเก้าห้าหนึ่งในทำนองเดียวกันนะบริเวณสีเขียวก็จะมีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดแปดสิบสี่รูป บริเวณสีฟ้าก็จะมีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมด แปดสิบสี่ รูป บริเวณนี้ก็เหมือนกัน เนื่องจากบริเวณสีเขียวกับบริเวณสีเหลืองมีส่วนที่ซ้อนกัน ก็แปลว่าจำนวนสี่เหลี่ยมในบริเวณนี้ถูกนับสองครั้งนะเราก็จะหาจำนวนสี่เหลี่ยมในบริเวณสีส้มนี้นะเสร็จแล้วก็ไปหักทิ้งออกจากของเดิมนะ แนวนอนนะมีสามเส้นตรงก็สามเลือกสองแนวตั้งมีสามเส้นก็สามเลือกสองคูณกันก็ เก้าเพราะฉะนั้นนะ บริเวณสี่เหลี่ยมหรือวงแหวนสีม่วงเนี่ยนะ จำนวนสี่เหลี่ยมมุมฉากก็จะมีทั้งหมดนะ สี่คูณแปดสิบสี่ลบทิ้งด้วย นะจำนวนที่ถูกนับซ้ำ สี่คูณหมายถึงตรงนี้กลุ่มหนึ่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 ง เพราะฉะนั้นนะในบริเวณสีม่วงเนี่ยนะ จะมีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมด สามร้อยรูป ต่อไปนะ ในบริเวณนี้นะ ตารางขนาดสามคูณสามเนี่ยนะ สังเกตยึดจุดมุมสีแดงไว้เนี่ยนะ สี่เหลี่ยมต่างๆนะที่มีจุดมุมเป็นสีแดงนะ ยังไม่ถูกนับในหน้าที่ผ่านมานะ เราก็มาแจงนับกันว่านะถ้ามีจุดมุมสีแดงอันนี้อยู่ในรูปสี่เหลี่ยมนั้นนะมีกี่รูปรูปที่หนึ่ง รูปที่สองรูปที่สามรูปที่สี่ รูปที่ห้ารูปที่หก รูปที่เจ็ดรูปที่แปดรูปที่เก้า นะมีทั้งหมดเก้ารูปนะเก้ารูปนี้เนี่ยนะไม่ซ้ำกับนะสามร้อยรูปที่เรานับไปเมื่อตะกี้นี่ นะเพราะว่ามันมีชิ้นนี้ปนอยู่ ในทำนองเดียวกันนะในบริเวณสีเหลืองเนี่ยนะ ก็จะมีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดเก้ารูปเหมือนกัน นะตัวนี้ก็มี สี่เหลี่ยมมุมฉากเก้ารูปที่ยังไม่ถูกนับนะอันนี้ก็มีอีกเก้ารูป สรุปคำตอบกันอีกครั้งหนึ่งนะ เดิมเรานับไว้ได้สามร้อยรูปแล้วก็มานับเพิ่มเติมนะ อีกสามสิบหกรูปคำตอบก็เป็น สามร้อยสามสิบหกนะ ถ้ามองเป็นสูตรอันนี้ก็คือกลุ่มที่คิดทีละแถบทั้งหมดสี่แถบ นะลบทิ้งตัวนี้ก็คือส่วนที่ซ้ำ บวกเพิ่มนะส่วนที่มี จุดมุมอยู่ตำแหน่งพวกนี้สี่ บริเวณ การนับ นะ มีอีกวิธีหนึ่งไปดูได้ในคลิปหมายเลข หนึ่งเก้าห้าหนึ่งนะนับช้าๆแบบเต่าคลานนะไปดูซิว่านับยังไงพบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ